ในปี 2026 ประเทศไทยได้สร้างความสนใจอย่างมากในวงการอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยการจัดหาขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Predator Hawk หรือในชื่อภาษาไทยว่า PredatorHawk ซึ่งเป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นที่ทันสมัยจากบริษัท ElbitSystems ของอิสราเอล จุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแต่พิสัยไกล แต่ยังรวมถึงความแม่นยำสูงและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Predator Hawk ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการขององค์การป้องกันประเทศในยุคปัจจุบันที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและการตอบโต้ที่รุนแรงในระยะเวลาสั้น โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากระยะไกล หรือมีข้อจำกัดด้านพื้นที่การตั้งฐานยิง ขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยยิงประมาณ 300 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะครอบคลุมเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู โดยไม่จำเป็นต้องย้ายระบบยิงเข้าใกล้แนวหน้า นั่นหมายความว่าหากติดตั้งในภาคกลางของประเทศไทย ก็สามารถเข้าถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศเพื่อนบ้านได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ระบบนำวิถีของ Predator Hawk ใช้เทคโนโลยี GNSS ร่วมกับระบบ INS Inertial Navigation System ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนต่ำมาก โดยมี CEP หรือ Circular Error Probable น้อยกว่า 10 เมตร ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้เกือบตรงจุดที่ต้องการ ในแง่ของหัวรบขีปนาวุธ Predator Hawk สามารถติดตั้งหัวรบระเบิดแรงสูง High Explosive ขนาด 140 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่นฐานทัพสนามบินเสาสื่อสาร หรือแม้แต่คลังอาวุธของข้าศึกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนชนิดหัวรบให้เหมาะสมกับภารกิจ เช่นหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบย่อยแบบ submunition ได้ตามสถานการณ์ ในส่วนขององค์การเคลื่อนย้ายและการยิง ขีปนาวุธ Predator Hawk ถูกติดตั้งอยู่บนรถยิงแบบล้อยางซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วภายในพื้นที่ทุรกันดารหรือเส้นทางทั่วไปในประเทศไทย ระบบนี้รองรับการยิงแบบ Mobile Launcher โดยสามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดยิงที่กำหนดและปล่อยขีปนาวุธได้ภายในไม่กี่นาที เพิ่มความยืดหยุ่นในการรบและลดความเสี่ยงต่อการถูกตรวจพบหรือโจมตีก่อน ประเทศไทยเลือกติดตั้ง Predator Hawk เข้ากับระบบ CCI Command Control Communication Computer and Intelligence ของกองทัพเพื่อให้สามารถควบคุมและสั่งการจากศูนย์กลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธสามารถรับคำสั่งยิงจากศูนย์ควบคุมกลาง และสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ในการจัดหาครั้งนี้คาดว่าประเทศไทยจะเริ่มใช้งานขีปนาวุธ Predator Hawk จำนวนเบื้องต้นประมาณ 6-8 ชุดยิง โดยมีขีปนาวุธประจำการรวมมากกว่า 50 ลูก ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สามารถครอบคลุมการป้องกันประเทศในระดับยุทธศาสตร์ได้เป็นอย่างดี ในระยะยาวมีการวางแผนขยายจำนวนระบบยิง และเพิ่มกำลังผลิตภายในประเทศผ่านความร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับอิสราเอล นอกจากคุณสมบัติทางเทคนิคแล้วการที่ไทยเลือกขีปนาวุธรุ่นนี้ยังแสดงให้เห็นถึงแนวทางใหม่ของยุทธศาสตร์ทางทหาร ที่เน้นการมีอำนาจยิงระยะไกลซึ่งสามารถป้องปรามหรือโจมตีได้อย่างรวดเร็ว หากเกิดความขัดแย้งขีปนาวุธ Predator Hawk จะเป็นดังหมัดเด็ดที่สามารถใช้ในการตัดกำลังข้าศึกในช่วงต้นขององค์การรบ อีกหนึ่งข้อดีของ Predator Hawk คือการบำรุงรักษาที่ค่อนข้างง่ายระบบควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานสะดวกมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสูงความชื้นหรือฝนตกชุกซึ่งเหมาะสมกับภูมิประเทศและภูมิอากาศของประเทศไทยอย่างยิ่ง ในเชิงราคาขีปนาวุธ 1 ลูกมีมูลค่าประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับชนิดหัวรบและระบบนำวิถีที่เลือกใช้ ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับศักยภาพในการโจมตีที่แม่นยำ และผลกระทบทางยุทธศาสตร์ที่สามารถสร้างได้ การนำขีปนาวุธ Predator Hawk เข้าประจำการในกองทัพไทยนับว่าเป็นการยกระดับขีดความสามารถของระบบอาวุธในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะในอดีตประเทศไทยไม่เคยมีขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีความแม่นยำสูงในคลังแสงมาก่อน ระบบนี้จึงเป็นหมากตัวใหม่ที่ทำให้ศัตรูต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะย่างกรายเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทย ในแง่ของการเมืองระหว่างประเทศการที่ไทยสามารถจัดหาอาวุธที่มีเทคโนโลยีสูงจากพันธมิตรอย่างอิสราเอลโดยตรง ก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นทางการทหาร และยังช่วยเปิดทางให้เกิดความร่วมมือด้านการวิจัย พัฒนา และผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศได้ในอนาคต สุดท้ายนี้ Predator Hawk ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆขององค์การป้องกันประเทศและเป็นก้าวแรกขององค์การพัฒนาอาวุธนำวิถีระยะไกลที่ไทยสามารถควบคุมได้อย่างเต็มรูปแบบ ในโลกที่ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมีขีปนาวุธที่พร้อมใช้งานเช่นนี้ คือหลักประกันแห่งความมั่นคงและสันติภาพของชาติ